พามาเบิ่งเรามัดกล้าข้าวที่แกดกไว้แล้ว ถอนไว้แล้วนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ <laughs> นี่ อ๋อไม่ได้ดูจะไถเหรอ
อืม ไอ้ตัวบ่ไทยมันสิไปทาง
มัดไว้แล้วน่าจะประมาณกี่มัดเนี่ยทั้งหมดใหญ่
หกสี่เก้า
หกสิบได้นะ ดำ ดำก็ดำแล้ว ถอนก็ถอนแล้วมามัดก้าทีนี้ ถ้าใครไม่โปรทำไม่เป็นก็ไม่รอดนะทุกคน เดี๋ยวว่าไปเด้อ มัดเขานะ อ่ะทะเลาะกัน ว่าท่านเด็กไทยกับทะเลาะกันก็รถไทยอะไรปะเนี่ย <laughs> คุณนะทะเลาะกับรถไทยอะไรปะเนี่ย ยังไม่มีใครมาหรอกทำปะ ชิวๆ
มัดทีละลูก แอว
ไม่เห็นคนเท่าไหร่หรอก เห็นแต่ไอ้ไอ้ตาต่างข้าวกับหมวกปิดหน้า กับร่มสีสี <laughs>
แอวก็แข็งแข็ง
ให้ข้าเจ้าดูไปไม่ต้องพูดก็ได้นะคะ ยังว่าเราเห็นเร็วปะ โอ้จูจีกันสองตัว เบิ้งเพิ่นหยอกกันพี่น้อง
เราไม่ซื้อไก่ก็ได้บ่ น่าจะซื้อมันก็ได้ซื้อ
ตัวนี้แหละน่าจะเรียบร้อย
เจ้าซื้อมันเจ้าหอน
เมื่อคืนก็หอนอยู่เด้อ
แอวมันก็ได้
<laughs> ปวดหลังเด้เด้ดำนะตกกะ กลมๆเงยๆ หุบร่มก่อนแดดไปแล้วพี่น้อง เอาไว้กลางมือใหม่
เอาลงกลางแต่ว่า บ่หอนดิเนาะ มันดกได้เบิดมือแล้วแต่ว่ามาเตะมามัด
อืม นั่งมัดไปเลยจ้า
มามัดก็ได้
อันนี้คือถอนไว้แล้วเด้อจ้าถอนก้าไว้แล้วนะคะ แล้วต่อไปก็คือมัด ไม่ได้มัดไว้เลยนะวันเนี้ย นี่เราทั้งวันเนี่ยแกถอนในในประมาณนี้ แล้วก็ละมัด เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดำเพราะว่าไล่นู้นไถอยู่นะนี่พญายตูบแล้วไถอยู่ เพิ่งเริ่มไถโอ้ยทำไมมันใหญ่จังเลยอ่ะอ๋อให้หน่อยมันไม่ใช่ให้นี้หรออย่ายอมที่จะดำอ่ะ
อืม
ให้หน่อยด้วยนะ
แต่ว่าหน่อยไปนะ มึงเคยไปดำมึงมึงเคยไปดำไหม
ก็ไม่ให้ต้นขามเหรอ ไม่ใช่ ไม่ ไม่เคยดำให้นะเอ้ยเคย
ให้ทั้งนั้น
เคยเปล่าอ่ะ ไม่รู้จำไม่ได้ละนานแล้วดำนานแล้วไงจำไม่ได้แล้วไรไหน
เฮ้ย
แต่ต้นขาวเคย ปีไหนอะสองสามปีที่แล้วสองปีที่แล้ว
ยังนะ
<laughs> เอาตอกหมดแล้วยาย มาดูยายยายพยอมมัดขก้าข้าวนะจ๊ะเย็นนี้จ้าเพิ่นถอนไว้แล้ว ถอนไว้แล้วเหลือแค่มัด <coughs>
อยากจะฟ้องน้อง
ถอนง่ายเดี๋ยวมามัดตอนเย็น
ได้หรอ เอาออกจากความบ่ได้เลย
ข้านเขาแล้วงามค่ะเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่ต้นกล้าเลยเนาะอันนี้ข้าวเหนียวนะคะ
ก็ขอยี่สิบสี่นะจ๊ะ
ก็ขอยี่สิบสี่ถ้าเป็นข้าวเจ้าจะอีกไฮหน้าหนึ่งจะอีกที่หนึ่ง จะดับอีกที่หนึ่ง
ก็ขอยี่สิบสี่
Jasmine Jasmine rice Jasmine rice อะ rice อะมัดกาจ้า เย็นวันนี้มัดก้าจ้ายามเย็น
ทำไมมันเป็นแบบนี้
<laughs> นี่คือเสียงรถไถนะพี่น้องกำลังเตรียมไร่ที่จะดำพรุ่งนี้ เพราะว่ากล้าพร้อมแล้วนะคะ กล้าพร้อมแล้ววันนี้ เตรียมกล้าหนึ่งวัน น่าจะเกินปะยาย เกิน
เกินอะไร
ต้นกล้าเกินไห่ที่จะดำ
แล้วทำไมเล็กจังอันนี้
เออ
ไม่ได้
อ้าวนำโชคไปขี่ไปลุยตะกร้าทำไม
หน่อย
จะยอมจะบักนำโชคมันไปลุยตะกร้า น่ะ
บักน้ำโชค
<laughs> โชค โอ้ยหมากันยำเข่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่หูความ
เพราะว่ามันไปเหยียบมันขาดโคก
ฮะ
ของห้อยตีนมันเหยียบมันขาด
น่าจะใช่
เพราะว่าที่มอง
เออ มันลงมาเออ
โดมมันขาดโคกอย่างมันขาดแบบ
โชค เอ๊ะเอ๊ะหนีหนีจ้า อ้าวหมอนี่ ไล่หมาให้แน่พี่น้องมันสิขาดข้อโกนเพิ่นวะ ต้นต้นมันจะก็ช้ำเลยเนาะใช่ป่ะยาย
อืม
มันช้ำอ่ะ
แต่ว่ามันเหยียบคอมันลงไง
เออ ต้น
ที่นี่มันมัน
อุ้ยเขาไม่ไปด้วยยายเอ้ย โชคไปกินน้ำที่อื่น ไล่ให้แน่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าต้นอ่ะลำต้นมันจะช้ำ มันบอบช้ำอ่ะ มันจะหักอ่ะเนาะ
ต้นไปพาคือกันนะยาย
พอมันแช่น้ำมันก็จะเน่าอ่ะสิ ไม่ยอมไปด้วยนะนำโชค นำโชค
ยังบ่เพียงเฮาก็บ่สนเฮาเฮาดำเอง
อืม ไม่ได้จ้างใคร สวัสดีสี่คนนะคะ ที่เข้ามาดูที่ขอบคุณที่เข้ามาดูยายยอมมัดกรากกาข้าวนะคะ อันนี้ก็นั่งอยู่ริมถนนนะพี่น้อง ริมถนนนี่ถนนทางเด็ดดินแดง เอาหมดนี่ ร่มอากาศดีมากนะ ตอนนี้กำลังเย็นน่าจะประมาณกี่องศาได้โอ้ยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าได้ไหมยาย เออ ตอนนี้น่าจะประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าองศาทุกคน อากาศดี ดูสีฟ้าไม่ครึ้มแล้วนะวันเนี้ย เมื่อวานยังครึ้มครึ้ม โชคเอะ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  เอะเอะเอะมาจ้า มานี่จ้า อย่าไปเหยียบข้าวจ้า สวัสดีเก้าคนค่ะ มาดูยาย พยอมมัดต้นกล้าพันข้าวเหนียว โชคทำไมไปทำอย่างนั้นล่ะ มันรู้มันรู้เรื่องนะยายยอมยิ่งเราห้ามอ่ะ มันรู้นะ แล้วมันไปนอนหายหูหายหัวเลยยายยอมดูดิ มัน <laughs>
อ่า
อุ้ยจัดการมันสิยายยอม นะห้ามด่า <laughs> สวัสดีห้าคนค่ะ ขอสิบเบาๆด้วยพี่น้องเบิงไปเองด้วยพี่น้อง
อ่ายังคือต้นหน่อย นี่เป็นเป็น
มีรถมาเหรอ คนนะคะเห็นไหมเขาคุยจริงด้วย ต้องปิดไมค์ก่อน <laughs> ยอมร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
ไม่แห้งเหรอ
แล้วร้องเพลงม่วนนี่พี่น้อง แต่ว่าระบบมีแห้งหรอก เดี๋ยวเทศกาลเนาะยายจะเดี๋ยวจะทำจะเดี๋ยวจะทำจะทำมุมร้องเพลงนะพี่น้อง
ทำงาน
เดี๋ยวปีหน้าก่อน <laughs> จะโกยคนที่ร้องเพลงได้มาจะไลฟ์เลยนะปีนี้เนาะ หรือปีนี้จะไม่ได้มาไม่รู้ <laughs> ลงมาแล้วไง
ปีใหม่แล้วยังไม่ได้ไปไม่ได้มานี่
<laughs>
คนไทยหรือคนลาวดีละ
ฮะ อันนี้ I live in Thailand อุบลราชธานี เพื่อตั้งคนไทยแหละสี่คนน่าจะคนไทยแหละเนาะหรือเปล่า คนไทยแหละ สวัสดีเจ็ดคนค่ะ <laughs> เจ็ดสี่เจ็ดสี่
หวยไม่ถูกโดนแดด
คนไทยซื้อหวยถือบอพี่น้อง ซื้อหวยถูกบอจ้า ทางนี้เหรอไม่ถูกค่ะ ซื้อหวยเขาเรียกอะไรยาย เออครั้งแรกในชีวิต แต่ก็อยากเสี่ยงเสี่ยงดวงอะเสี่ยงดวง
เกือบถูกซื้อศูนย์แปดแต่ออกศูนย์หก
<laughs> เออใช่ ใช่ไหมยาย ครั้งแรกในชีวิต แต่ว่าก็ไม่ได้คำนวณเองนะ ให้คนอื่นคำนวณ มืดแล้วนะคะ ไม่มีแฟลชนะคะ มันได้กล้องธรรมดา อันนั้นคือข้องใส่หมักหอยนะพี่น้อง หมักหอยหลายแฮง เยอะมากยังคงต้องเก็บอีก อีกเยอะเลยเนาะไอ้นั้นอะ อ๋อเก็บ สวัสดีสิบคนนะคะ จะเสร็จแล้วพี่น้อง เราสิได้ขึ้นไปพักผ่อนแล้วบัดนี้ หรือว่าเราสิไปเก็บหมักหอยอีกก็บ่รู้
ไปแล้วเหนื่อย หอยเนี่ยเก็บได้นะ
เบิ่งพี่น้องข่อยนั่งอยู่ต้นต้นเอ้ยล่างต้นยางนาเดี๋ยวนี้พี่น้อง ต้น
เห็นไหมเห็ดนะ
ไหนเห็ด เห็ดอะไร
เห็ดหา
พาไปดูเห็ดนะพี่น้องเพราะว่ามีเห็ดหาดเพิ่นมาเขาบ่รู้จักดอกเห็ดหาดคือหยัง ค่ะไหนเห็ดหาด ยายไหนเรียกเห็ดหาด ฉันยังไม่เห็นดอกเห็ดเลย
นี่ไงแดงเต็มเลยอ่ะ
ตาข่อยบ่
แดงในดอกนั่น
ใส่เห็ดหาดพี่น้องหาให้ข่อยเนี่ย สีดำบ่ยาย เอา คือว่าสีแดง พี่น้องผู้ใดเห็นเห็ดบอกข่อยเนี่ย ข่อยบ่อ๋อ เห็ดหาดพี่น้องสิพามาเบิ่งเห็ดหาดพุ่นนะโอ้ยน้ำมันจ้ามันสิของขาข่อย นี่พี่น้องมีเห็ดอยู่ทุ่งนาน้ำเด้ไปแกงกินเลยนี่นี่นี่เห็ดหาด เพิ่นว่า
ได้เคยกินบ่เห็ดเลย
อุ้ยเต็มเลยพี่น้องนี่ดอกมันใหญ่นึง
เป็นตาดึงออกมาหนักไป
อันนี้มันอยู่ไอ้นี่นะริม ตะแคงก็ไม่ค่อยได้โทรศัพท์อันนี้มันอยู่ริมอะไรนะ
ริมให้นะ
ริมคันแทนาพี่น้องขอสิพาขอสิให้เบิ่งเด้อแต่ขอ
ริมน้อง
บ่เก็บ
มันเกิดไม่น้ำเหงาเนี่ย
เอาไว้จังสิล่ะพี่น้อง สิพาเก็บเห็ดอันโดกาไปดำเดี๋ยว หุยยายมันเป็นแบบนี้พี่น้องเห็ดอีหยัง มันได้แกงได้เด้มันได้เสียบอยู่เด้อเหรอ
กินได้
แต่ว่าเอาไว้นี่แหละให้มันทำเชื้ออยู่ตรงนี้แหละ เห็ดเสืออยู่นี่พี่น้องมัน ให้มันเกิดหลายๆ จะได้หากินง่ายๆแถวนี้ มีคนมาอีกแล้วอ่ะ จะเสร็จแล้วนะคะ นู่นน่ะคนไถนาก็ไถนาดิพี่น้อง โอ๊ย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  น้ำมันจ้าสิควร วันนี้ก็ไลฟ์เป็นพิธีนะคะ นี่ เป็นพิธี
เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเหลือมาสุดท้ายให้ดูใกล้ๆ แล้วก็มัดด้วยแบมบูนะทำแบมบูตอกตอกแบมบู <laughs> แรงมาก สุดท้ายแล้ว
อุ้ยเกิดเยอะนะ
เยอะสิเอาไว้นั่นแหละเอาไว้ทำ
อุ้ยทำไมทำให้มันแตกอะเธอ
เอาก็ทำเชื้อมันไง อย่าไปเก็บมันให้มันไปเกิดปีหน้า หรือจะเอาไปแกล้งเหรอ เบื่อเห็ดยัง เพิ่นว่าเพิ่นสิเบิ่งเห็ดพี่น้องลกกาไปนำหาเห็ดไปนำบัดนี้โอ้ย
เดี๋ยวปีหน้าเกิดที่ละโงก
หากินง่ายค่ะ เออปีหน้าเกิดเห็ดละโงกเพิ่นว่า
ตอนก้าแล้วข้างล่าง
เอาก็สิถอนอีกเดี๋ยวนี้
เอามองก็ มาพัก
เหลือกี่มัด
มามือมาตั้งเปลี่ยนที่
หนึ่งโอ้ตาลายยายตาตาไม่ค่อยดี เนี่ย ใต้ต้นยางนะพี่น้อง ต้นยางนา ต้นยางนาทั้งหมดเลยเขาทำถนนแล้วเขาจะไม่โดนต้นยางนาเจ้าเหรอยาย
ออกมั้ง
ฮะ
จะได้เนาะ
อุ้ยจะเอาออกได้ยังไง ต้นใหญ่ไปเริ่มเลย ตายแล้ว
ดูหันต้นต้นยุ่งเนี่ยต้น
ถอนได้ไหมอ่ะ ไปยกไป
ต้นพยุงนะ
น้องใหญ่ เสียดายสิ ต้นยางนาเนี่ย
โอ้ไปปลูกออกมา
ถอนไปได้ไหมอ่ะ
น้อยถ้าเป็นต้นอะไรว่าเรียนยาว ว่า ตามไป
เสียดายเลยต้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเขามาทำถนนมันต้อง มันต้องเอาต้นไม้จะปลูกชิดกันทำไมอย่าปลูกชิดกันสิ ถนนมันยังไม่ perfect เลยเนี่ยแม่นบ่พี่น้อง น่ะต้นยางนา แต่ถ้าเขามาทำถนนก็คงต้อง bye bye
ก่อนมันเป็นถนนส่วนบุคคลเนาะ
เออ แต่ก่อนมันเป็นถนนส่วนบุคคลอุ้ยมีเห็ดเหรอ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ไม่ใช่หิน หรือเห็ด เห็ดอะไร อาจจะมีเห็ดนะ เราต้องเบิ่งดีๆนะ เนี่ยยางนาต้นใหญ่เริ่มเลยพี่น้องเอ้ย ตัด ตัดไปขายเดี๋ยวบอก ตัดไปขายเดี๋ยวบอกยาย แต่มันโตเร็วนะสามปีมันก็โตแล้วนะ
โอ้เร็วนี่บ้านนี้มันยังไงเร็วได้นั่นหากมันลงหอดสื่อ
เอา
แต่ตีมันอยู่ทางถนนเนาะ
ไม่ก็ตัดตัดแล้วทีนี้ก็ให้เขาถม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 
หากแก้วมันลงหอด
ยายแล้วทีนี้มันก็ทะลุรถขึ้น <laughs> ทะลุขึ้นมา
เดี๋ยวกูสิมาตัดงามออกอยู่ไว้จังนี้
เออ
แม่ม
ไม่ถ้าต้นใหญ่มันไม่เป็นไรมันเป็นลำต้นอ้วนเฉยๆแต่ว่ากิ่งใบมันไม่ได้เกะกะมันยูคาไง ยูคามันเกะกะมันบ่พี่น้อง แต่ว่าตามกฎหมายอะ
พอมันบ่แตกต้นออกคืออยู่ขาดดิ
เออมันไม่ลำต้นมันก็ชูขึ้นข้างบนไง ชูขึ้นข้างบนมันบ่พี่น้อง
ตอนถอนนี่สบายสบาย
เขาบอกว่าตอนถอนนี่สบายสบายเพิ่นวะ
นั่งถอนอย่างเดียว
เอาเปลี่ยนมุมให้นะคะทุกคนมาหลกก้านะคะหลกก้า หมดแล้วไร่นั้นมันมันเสร็จแล้วนะทุกคนนู่นนะที่ดำนาวันก่อนที่เขียวๆนั่นแหละพี่น้องต่อไปก็เหลือไร่ข้างหน้าตรงนี้แล้วก็ที่ไถนาอยู่นั้นตรงนั้นแล้วก็ข้างหน้าแล้วก็ไร่ที่ซ่อนหวกนะพี่น้อง เพิ่นว่าบ่ทันพ่อเพิ่นว่ามาเพิ่นสิกลับบ้านไปพักแล้วเพิ่นว่า มันก็ดอง <laughs> เอาทีเดียวเลยนะยายเนาะ
ให้ข้างมาเหยียบ
ไม่อากาศมันกำลังมันร้อนกลางวันอะ อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน แต่จะไปแล้วนะทุกคนวันนี้อาจจะไม่ไลฟ์ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไลฟ์เป็นพิธีขอบคุณที่เข้ามาดูยายยอมลกก้ามัดก้านะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ แปดก่อน <laughs> เขามายัง